การทำเกษตรถ้าให้เกษตรกรอยู่ได้และมีความยั่งยืน เราต้องสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่มากขึ้น ถ้าทุกส่วนของพืชสามารถสร้างรายได้ได้ เท่ากับเกษตรกรก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนวัยหวานเราเน้นการแปรรูปตั้งแต่รากจรดใบ จากเดิมเกษตรกรมีรายได้เครือหนึ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ปัจจุบันเราสามารถสร้างมูลค่าได้ถึง สามหมื่น บาทค่ะ ถ้าสินค้าชิ้นหนึ่งอะค่ะ สามารถขายได้เกษตรกรที่เป็นเครือข่ายเราอะค่ะเขาก็จะมีรายได้ไปกับเรา เครือข่ายของเราทุกคนต้องได้ประโยชน์ร่วมกันกับเราเสมอ ปณิดา มูลนัทค่ะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนวัยหวานค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เข้ามาช่วยกลุ่มในส่วนของการพัฒนา ก็ลองผิดลองถูกในการทำการแปรรูปสินค้าต่างๆ แต่เราก็ล้มไม่เป็นท่าค่ะ เพราะว่าเราไปเอาสินค้า ซึ่งเราเนี่ยไม่มีความรู้ความสามารถ และวัตถุดิบเราก็ไม่เพียงพอ ก็เลยต้องกลับมามองในส่วนของวัตถุดิบที่เรามีมากพอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กล้วยหอมทองเพชรบุรีเนี่ยล้นตลาด ก็เลยเอะใจว่าจริงๆแล้ววัตถุดิบในจังหวัดเพชรบุรีที่มันมีเยอะมากก็คือกล้วยหอมทอง เราก็เลยมาใช้เป็นกล้วยหอมทองของเพชรบุรีแทน ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เป็น จี ไอ ของจังหวัดด้วย จุดเด่นของกล้วยหอมทองเพชรบุรีเนื้อค่ะที่มันมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็หอม ก็เลยเริ่มนำกล้วยหอมทองอะค่ะมาตากก่อนในโดมพลังงานแสงอาทิตย์ การตากกล้วยอะมันตากยากมาก ไม่เคยมีใครตากกล้วยหอมทองมาได้อะค่ะ พอเวลาเราตากออกมาแล้วอะค่ะ ถ้าเราใช้กล้วยที่อื่นมาตาก ความเหนียวนุ่มแล้วก็ความหอมเนี่ยจะแตกต่างกันเลย เราก็มีรายได้จากการที่นำวัตถุดิบในพื้นที่เนี่ยมาทำรายได้ แต่เราติดปัญหาในเรื่องของการตลาด ก็เลยตัดสินใจไปเรียนปอโทการตลาด แล้วเราก็ไปต่อเอกด้านนวัตกรรมการจัดการ มันก็เลยนำความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีอะค่ะ มาพัฒนากลุ่ม แล้วก็สร้างเครือข่าย ให้เครือข่ายมีผลประโยชน์ร่วมกันกับเรา กลุ่มวิสาหกิจชุมชนวัยหวานแปรรูปตั้งแต่รากจรดใบ ผลเนี่ยเราไปแปรรูปเป็นกล้วยหอมทองตาก วาฟเฟิลกรอบกล้วยหอมทอง กล้วยกวน แป้งเค้กกล้วยหอมทอง แล้วก็แป้งสำหรับชงดื่ม ผลเล็กเราก็เอาไปทำในส่วนของน้ำเชื่อม แล้วก็น้ำเชื่อมนั้นน่ะทำเยลลี่ต่อ ปลีกล้วยเราเอาไปทำเป็น snack ลำต้นเนี่ยแกะกาบ แล้วก็ทำเป็นเส้นด้าย นำมาทอเป็นผ้า ส่งให้เครือข่ายแปรรูปต่อ เศษก็เอามาคั้นน้ำส่งเข้าแลบเพื่อทำสารสกัดต้นกล้วย ทำเป็นเครื่องสำอางต่อ ที่เหลือเราไปตากขึ้นรูปเป็นกล่องบรรจุภัณฑ์เพื่อใส่สินค้าของเรา ส่วนรากเอาไปหมักผ้าทำให้ผ้าเราเนี่ยมีความนุ่มมากขึ้น ก็สร้างมูลค่าให้ได้ตั้งแต่รากจรดใบ เป้าหมายที่เรากำลังจะทำอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็คือการสร้างความยั่งยืนของภาคเกษตร ที่กลุ่มเราสามารถที่จะเติบโตได้เพราะเรามีเครือข่ายที่ดี เราแบ่งหน้าที่กันทำใครถนัดอะไรทำอย่างนั้น มันจะทำให้ภาคเกษตรเติบโตไปได้ ทุกวันนี้คือมีความสุขมากค่ะ เพราะทุกครั้งที่เราได้เห็นรอยยิ้มของเครือข่ายของเราเนี่ยมันเท่ากับว่าสิ่งที่เราทำมา มันมาถูกทางแล้ว คือเปิ้ลเป็นคนที่นี่ เปิ้ลเกิดที่นี่ อยากให้คนเนี่ยรู้จักชุมชนของเรามากขึ้น อยากให้รู้ค่ะว่าเพชรบุรีอ่ะ มันมีกล้วยหอมทอง จี ไอ ที่สร้างมูลค่าเพิ่ม ได้มหาศาลกล้วยหนึ่งต้นเนี่ยมันสร้างชีวิตให้กับเกษตรกรได้มากมายเลย เกษตรกรวันนี้ก็จะสามารถลืมตาอ้าปากได้ เรามาสร้างการเปลี่ยนแปลงของภาคเกษตรให้มันมีมูลค่าที่สูงขึ้น การทำการเกษตรค่ะ ไม่จำเป็นต้องปลูกเยอะ เพราะคุณก็สามารถมีรายได้จากการที่ทำน้อยแต่ได้มากได้ เพียงแค่เราเปลี่ยนแนวคิดออกนอกกรอบของการทำภาคเกษตร วันนี้เปิ้ลสามารถทำกล้วยที่ไม่ใช่กล้วยได้แล้วจากกล้วยที่ทุกคนคิดว่ามันไม่ได้มีมูลค่า แต่วันนี้มันคือกล้วยที่แพง แล้วมันคือกล้วยที่มีคุณค่ามาก เพราะมันคือวัตถุดิบของเรา เป็นสินค้าที่สร้างมูลค่าให้กับคนในชุมชนของเรา แล้วก็เครือข่ายของเราด้วย